นี่นะครับผมทุกคนครับอันนี้นะครับผมคือเกมแข่งรถของจริงเลยนะครับนี่นะครับผมกำลังแข่งรถอยู่นะครับเห็นไหมนี่นะครับอ่ารถพวกนี้นะครับผมก็จะมาแข่งกับเรานะครับรถพวกนี้ก็คือไม่ใช่เบาๆเลยนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยเจ้าขับเจ้า เอ็กซ์ เซเว่น อยู่นะครับเห็นไหมพวกนี้ก็จะมาแข่งรถกับเรานะครับผมเราสามารถ drift รถแล้วเราก็สามารถแซงได้ด้วยนะครับผมนับว่าเป็นเกมรถแข่งเกมหนึ่งเลยนะครับที่น่าเล่นเนาะเอาโอเคแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเราเข้าไปดูกันภายในเกมกันดีกว่าครับไปดูกันเลย เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมก็ติดตามเนาะก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่สองของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ลงงานลงอัปเดตเกมอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็จะทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนกับช่องหลักผมมาแหละนะครับผมนะแต่เผื่อช่องหลักผมเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็จะได้หันมาลงคลิปช่องนี้แทนนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับไปกันเลย
お前はもう死んでいる。
อ่าโอเคแล้วกันนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้กับผมในเกมแข่งรถเหมือนเดิมนะครับอ่าก็สำหรับเกมนี้นะครับผมเหมือนเดิมของเราเลยนะครับผมเรายังอยู่กับเกมแข่งรถกันอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเอาตรงๆเนี่ยนะครับผมว่าสำหรับผมนะที่เข้ามาภายในเกมนะครับผมจำได้ว่าผมเนี่ยก็เคยแจกน่าจะเคยแจกไปแล้วนะครับรอบนึงหรือสองรอบไปแหละนะครับผมนะก็สำหรับตัวนี้นะครับผมก็คือตัวอัปเดตใหม่นะครับผมมาปั๊บผมเนี่ยผมก็รีบเอามาอัปเดตให้ทุกคนเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็รถภายในเกมเนี่ยเรียกได้ว่าพอใช้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าก็คือไม่ได้แย่เลยนะครับอ่าสำหรับรถเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมอย่างเช่นคันแรกนะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะครับอย่าง Audi อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม Corvette อะไรอย่างงี้นะครับนี่มีกบให้เราด้วยนะครับเห็นไหมคือรถเกมนี้ไม่ได้แย่นะครับผมเรียกได้ว่าไม่ได้แย่เลยนะครับมีถึงคลาส E ก็คือห้าคลาสด้วยกันนะครับ เดี๋ยวลองดูแต่ละคันกันบ้างนะครับว่ารถมีอะไรบ้างนะเราจะสังเกตอ๋อพวกนี้คือเอาไว้ drift ก็มีนะครับเรามาดูคลาส D กันบ้างนะครับคลาส D เนี่ยก็จะมีถึง อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย อืมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจลืมนะครับ แล้วก็อย่างอื่นนะครับมี มี Ford ให้นะครับมี Camaro ให้ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูคลาส E กันดีกว่านะครับคลาส E ก็ คันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจจริงๆนะคันนี้แต่คุ้นๆเหมือนอยู่ใน Forza อยู่นะครับอ่ะแล้วก็จะมีพวกรถพวกนี้นะครับมียัน อาร์ สามสิบห้า นะครับคันนึงแต่แปลกใจว่ามีสามสิบห้าแต่ไม่มีสามสิบสี่ได้ยังไงนะครับตัวนี้คือเรื่องที่แปลกใจแต่ช่างมันเถอะครับเดี๋ยวลองมาเล่นกันที่คลาส D กันดูดีกว่านะผมขอซื้อคลาส D ก่อนนะครับ วันนี้ผมอยากขับเจ้า Camaro สีแดงนะครับผมก็ทำการซื้อมานะครับเรียบร้อยครับทุกคนผมก็ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ Camaro เรายังเท่เลยนะครับคลาส D ครับอ่าแล้วเราก็ไปครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนรถให้เรานะ เมื่อกี้ผมเลือกไปที่ class D ใช่ไหมครับ อยู่ที่กับเจ้า Camaro เนาะ เราต้องเราก็กด Start Up ไปครับ Start Up จนครบหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็มาออกดูหน้าเกมนะครับ ว่าเจ้า อาร์ เอ็กซ์ เราหายไปได้ยังนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจำสลับกันอยู่สองรุ่นนะทุกคน ระหว่าง อาร์ เอ็กซ์ กับอะไรนะสักอย่างหนึ่งอ่ะ อีก อีกอันนึงอ่ะผมไม่แน่ใจนะครับ ผมจำสลับกันบ่อยมากนะครับ อ๋อ อ่า ผมจำได้แล้ว ผมจำ อาร์ เอ็กซ์ กับสลับกับเจ้า Supra นะครับ ตรงนี้ผมคือเป็นจุดอ่อนของผมเลยนะครับ ผมพยายามดูแล้วนะทุกคน แต่ว่าผมก็ลืมจริงๆนะครับ คือผมเล่นเกมแข่งรถก็จริงนะ แต่สำหรับเจ้า อาร์ เอ็กซ์ หรือว่าเจ้า Supra เนี่ยผมจำสลับกันบ่อยมากนะครับ คือแบบไม่ ไม่รู้ว่าคันไหนคือ อาร์ เอ็กซ์ คันไหนคือ Supra นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่แฟนตัวยงจริงๆนะ อันนี้ก็คือต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ถ้าผมเรียกผิดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเข้าเกมกันดีกว่านะ เอ้ย ไม่ใช่ เราลองมาเลือกรถกันดูดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เลือกรถเลยครับ Choose to move garage เราก็ move รถไปครับ เราก็ move รถไป จริงๆ เราต้องทำเพื่อให้รถเราเคลื่อนย้ายได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมค่อนข้างงงนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้รถเราเนี่ยย้ายไปได้นะครับ เราก็ย้ายไปที่ garage สาม แล้วเราก็โอเค ไม่ได้นะ เดี๋ยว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 เราย้ายไปที่ garage หนึ่ง อันนี้ก็คือซึ่งอยู่ garage หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราเลือกเป็น Camaro ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองออกไปดูซิว่าเป็น Camaro ไหมนะครับ เผื่ออ่ะยังไม่เป็นนะ เนี่ยผมสงสัยมากเลยว่าเราจะเปลี่ยนรถยังไงเนี่ยทุกคน select garage choose อ่ะ garage to move info เราก็จะมา garage หนึ่ง ซึ่งมันก็อยู่ garage หนึ่งอยู่แล้วอะนะครับ นี่ไง แต่ว่ามันไม่เลือกรถให้ผมนี่แหละ อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบว่างงมากนะครับ ว่าแล้วมันต้องทำยังไงให้แบบว่ามันเลือกรถให้นะครับอ่ะโอเคแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวผมลองทำอย่างอื่นให้ดูก่อนนะครับผมนะ เราจะไปโมอยู่แต่รถไม่ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับผมสักตาหนึ่งนะครับ ไปลองไปกดกันสักตาหนึ่งดีกว่านะครับ ให้ดูว่าเล่นยังไงนะครับผมแล้วก็ตัวเกมเป็นยังไงนะครับผมนะ น่าดาวน์โหลดไปเล่นกันหรือเปล่านะครับ แต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมเนี้ยนะครับเรียกได้ว่าคือโอเค เรียกได้ว่าโอเคมากๆเลยนะครับ คือทั้งกราฟิกตัวรถแล้วก็อะไรคือไม่ได้แย่เลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่ได้แย่ก็เป็นเกมแข่งรถเกมหนึ่งที่ภาพสวยเลยนะครับผมอันนี้เรียกได้ว่าอย่างนั้นเลยไปครับ นี่ อันนี้ก็คือแข่งกับคนนะครับ ตอนนี้ผมปรับกราฟิกอยู่ที่ Ultra นะครับผมก็คือปรับสุดเลยนะครับ เรียกได้ว่าคือรายละเอียดของเกมนี้ก็คือถ้าเป็นส่วนตัวรถเนี่ยผมว่าก็เก็บมาดีนะครับ คือไม่ได้แย่เลยนะ แล้วก็การแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเรียกว่าคือโอเคอะเอาง่ายๆว่าผมเห็นแล้วผมโอเคอะจากคนที่ผมเล่นจากจากเอาง่ายๆว่าคิดซะว่าจากคนที่เล่นเกมแข่งรถมาก็หลายเกมนะครับ เรียกได้ว่าโอเคแล้วกันอ่าโอเคแล้วนะผมสำหรับเกมนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ อยากดาวน์โหลดไปเล่นก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ในใต้ล่างคลิปเลย ส่วนถ้าใครนะผมดาวน์โหลดไม่เป็นก็จะมีวิธีการสอนดาวน์โหลดให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับผมติดใจตรงไหนนะครับผมหรือว่า ติดขัดตรงไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเนาะเอาโอเคแล้วกันนะผมก่อนจากกันไปฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ